น่ากินมาก ข้าวจี่ ขายซุมื้อหรือเปล่าจ๊ะ
จ้า ขายทุกมื้อ ไฟแฮงก็สิไหม้
ม่วงดกมาก
ไม่ให้เบิกอะ
อ๋อ เพจบ่ เพจหรือส่วนตัว
ส่วนตัว
อ๋อ กินไปเมื่อวาน โอ้ แซ่บ
ได้ 32 ติว่า 32 อันอิหยังก่อน บ่แม่นดอลลาร์เด้ อิหยัง อันมินๆ เขา 50 พอดี
บัดเอาอิหยังเฮ็ดแม่พิมพ์
นี่เด้อลูก นี่ไง
ฝาอันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่แหละ ใหม่ ข้าวเหนียวบ้านเฮา เดี๋ยวนี้เฮ็ดข้าวเหนียวอยู่บ้านเฮานั่นแหละ ข้าวเหนียวคนบ้าน
เนี่ยเตี๋ย โอ้ บ่แม่น นี่บ่ข้าวปั้น
นั่นแหละ เออ อ๋อ แม่สิมูนข้าวก่อน
อ๋อ โอ้ย ได้หลายบาทอยู่ได้นี่ ข้าวจี่นี่นะ
กะทิเอาหยังลง แล้วมันก็จะนิ่ม ถ้าเฮามูนกะทิ ไข่ล้วนๆ เลยเด้ บ่แม่นว่า
เหรอ บ่ผสมหยังเลยเหรอ
ใช่ เคยเห็นเพจที่ว่าเขา
ใส่อันกะทิบ่
ใช่อะ
ใส่กะทิบ่
ใส่ข้าว เฮาปรุงข้าว
อ๋อ ใส่ข้าวแทน
แม่น พุ้นเฮามูน
หยังล่ะบัดนี้
บักบิ๊กซี
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวจักปั้นเนี่ย
จักว่า
ขั้นตอนในการทำข้าวจี่ขาย อันนี้ข้าวจี่ผสมแล้ว ผสมกะทิ
ข้าวบ้านเฮามันมีอันนั่น
อันนี้เอาเท่าใดนี่ โอ้ย บ่เห็นตัวเลข
เออ
เอาเท่าใดก็
ประมาณ 55 ถึง 60 อะ
ฮะ เอา
ช่วง 50 ถึง 60 อะ
อันนี้ 58 แล้วได้เนี่ย
เออ ว่าเป็นหยังคือเฮากะประมาณ 50 ถึง 60 จังซี้นะ
อ๋อ
โอ้ย ถ่านข่อย โอ้ย สิหมดแล้วติ เนี่ย จังซี้ เราก็เติมไป
แล้วก็พิมพ์
พิมพ์ จะได้สวยงาม
แสงบ่มี บ่มีแดด
มันก็จะได้สวย
อ้าว
ปริมาณก็จะเท่ากัน พอดีคำอิ่ม
ฝากระปุก
ลางเทื่อวันวาเลนไทน์ก็สิเอาหมู่รูปหัวใจ
อ๋อ
มาวันวาเลนไทน์เด้ มันสิมีบล็อกรูปหัวใจพร้อมเด้
ย่าง แค่นี้
มันก็จะสีเหลืองขึ้น ไข่ล้วนๆ เด้ บ่มีหยังผสม บ่ได้เอาหยังผสม
ไข่แดงหรือไข่ขาว
เฮาตีตอกรวมเลย